กึ๋น มีเลือดด้วย ก็ ไส้หมู หมูผัด เห็ดเข็มทองผัดเบคอน อันนี้น่าจะไก่ หมูสามชั้น อันนี้ไก่ ฟองเต้าหู้นะคะ ต้องกิน หมูชาชู หมูสามชั้น อันนี้หมูนะ แล้วก็มีกุ้ง กุ้งน่ากินมากเลย นี่อันนี้ก็น่ากิน น่าจะเป็นเนื้อนะ เนื้อ ปลาหมึก ปลาดอลลี่ เฮ้ย ไส้เป็ด ไส้เป็ดน่ากินมากเลยอะ สีแดงกี่บาทนะ มี 30มั้ง สีแดงน่าจะ30มีเกี๊ยวด้วย นี่สีแดง ราคาตามป้ายนะคะ แล้วก็จะมี มันหนึบ อันนี้น่าจะวุ้นเส้น เอา ผัก กาด ผู้กลางอันนี้อะไร เหมือนผักคอสเลย อันนี้คือลายอาหารนะคะ นี่โอสุนที่เราต้องกิน ซึ่งเราหยิบมาแล้ว เนี่ยนะคะ หม้อยังไม่มาแต่ว่าเราหยิบผักมาก่อน <laughs> เขาบอกว่ามันคล้ายๆก้านคะน้า แล้วก็มีไข่นกกระทาด้วย อันนี้เป็นไข่ กวาง อันนี้ไข่ไก่ มีกระเจี๊ยบข้าวโพดบรอกโคลี เห็ดเข็มทอง เห็ดออริจิน หอย หอยอะไร อันนี้อ่านว่า อันนี้คืออะไร เห็ด ชิเมจิเหรอ ออเรนจิ เห็ดหอม เห็ดหูหนู นี่เขาบอกว่า อันเนี้ยเป็นสาหร่ายอบเกลือ แล้วก็มีเต้าหู้ เต้าหู้ของจีน มีเต้าหู้แผ่นด้วยน่ากินมาก เนี่ย พวกลูกชิ้นต่างๆเนี่ยที่ทอด ต้องเอาไปใส่ในน้ำซุปหม่าล่า เพราะมันจะดูดซับความเผ็ด อันนี้คือเต้าหู้ทอด เนี่ย อันนี้ก็น่ากิน กุนเชียง อันนี้เขาบอกว่าเป็นหมูทอดสมุนไพร เผือกทอดเอ้ยเผือกเฉยๆเหมือนวนกลับมาที่เดิมแล้วนะคะ อันนี้ใช้เวลาวนประมาณ3 นาที 20เราถึงจะได้กินแบบเดิมอีกรอบหนึ่ง โอเค สุกี้จินดาสาขาโคราชนะคะ เปิดใหม่ อยู่หน้าคลังนะคะอาภายา ตรงข้ามไปรษณีย์ ระหว่างที่รอหม้อนะ
เขารอหม้อใช่ไหม?